โอ้โห ขอบใจมากว่ะเพื่อน
ยินดีด้วยนะเว้ยกับตำแหน่งรองหัวหน้าคนใหม่
นี่นอกจากจะเลี้ยงเหล้ากูยังให้นาฬิกาหรูๆอีกเหรอ
เอ้ยไม่ต้องขอบจงขอบใจอะไร ถึงแกไม่มีฉันน่ะแกก็ขึ้น senior ได้สบาย แกเก่งอยู่แล้วมามามากำเปยกำเป
เก็บใส่กระเป๋าเรียบร้อยยังพี่ชู
เรียบร้อยแล้วจ้ะ
ย
น้องจ๋าของพี่เนี่ยฉลาดจริงๆเลย น้องมิ้ง กล้าจะมาเป็นหัวหน้าแผนกแทนพี่คอยดูเถอะนะ พี่จะส่งมันไปอยู่ต่างจังหวัดให้ได้เลย ไปเถอะจ้ะ
เฮ้ย มิง เป็นรองหัวหน้าวันแรกเนี่ยแต่งตัวหล่อมากเลยนะเพื่อน
โถเพื่อนคนมันหล่อแต่งตัวอะไรก็หล่อเว้ย
มิง แกไม่ได้ใส่นาฬิกาที่ฉันให้เหรอวะ ฉันเลือกตั้งนานนะเว้ย
ฮะ นาฬิกาอะไรวะ
ก็นาฬิกาที่ไออาร์มให้แกเมื่อคืนไง นี่อย่าบอกนะ ว่าแกไม่ยอมใส่ของที่คู่แข่งแกให้อ่ะ โอ้ย ว่าแล้วเชียว นี่แหละน่าคนเป็นเพื่อนกันเนี่ยมักจะแตกหักเพราะความอิจฉากันนี่แหละ
นี่ชูพูดบ้าอะไรเนี่ย อิจฉาอะไรฉันกับไออาร์เป็นเพื่อนกันมานานแล้วเว้ย ไม่ต้องมาเสี่ยมเลยนะ
พี่ชูเนี่ยเขาไม่ได้เสี้ยมหรอกนะแต่ว่าการกระทำของแกเนี่ยมันก็ดูออกว่าอิจฉาอามเขา นี่แหละนะโบราณเขาถึงบอกว่าเสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้
อาร์มไม่ต้องไปฟังพวกมันหรอกพูดจาเพ้อเจ้อฉันไปเตรียมตัวก่อนนะ
ไอ้อาร์มไม่เป็นไรนะเว้ย ไอ้มิ้งเนี่ยมันก็เป็นคนใฝ่สูงแบบนี้แหละ อยากจะมาเป็นหัวหน้าแผนกแทนแกเร็วๆ ก็เลยทำทุกอย่างเพื่อจะเขี่ยแกทิ้ง แล้วเนี่ยของที่แกให้มันเผลอๆมันเอาไปทิ้งหมดแล้วเพราะมันอยากเลิกเป็นเพื่อนกับแกแล้วก็
เกลียดแก ทิ้งยังไงล่ะ
ฉันเอาไงดีวะ ฉันไม่นึกเลยว่ามันจะเป็นคนแบบเนี้ย
แกก็ต้องกำจัดมันไงล่ะ ในเมื่อมันจะเขี่ยแก แกก็ชิงเขี่ยมันก่อนให้มันได้รู้ มันไม่สมควรทำตัวจองหองพองขนกับเพื่อนแบบเนี้ย
สวัสดีครับทุกท่านวันนี้เป็นครั้งแรกของผมเลยนะครับที่ผมจะได้มา present งานในตำแหน่งรองหัวหน้าแผนกเป็นครั้งแรก ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
คุณมิ้งทำได้อยู่แล้วค่ะ เชิญเลยค่ะ
ได้ครับ นี่นะครับจะเป็นงานเพิ่มยอด Engage ของเว็บไซต์โรงพยาบาล Far Fin Fun ผมแยกออกมาเป็นสี่แบบนะครับแบบแรกนะครับ ฮะอะไรวะเนี่ย
ไอ้อามได้เวลาฮีโร่กู้หน้าบริษัทแล้ว
อะไรของแกวะ
เออน่าเอาไปก่อนไปเปิดดูเอง
ลบไม่ได้ทำไมลบไม่ได้ หลบไป สวัสดีครับคุณลูกค้า นี่เป็นโปรเจกต์ของโรงพยาบาลของเรานะครับ เราจะเสนอให้คุณลูกค้าในการเพิ่มยอดขายรวมไปถึงปีหน้าครับ เราจะเพิ่มยอดขายให้คุณลูกค้า สองร้อยเปอร์เซ็นต์ และนี่คือผลงานของเราครับ และนี่คือทั้งหมดของแผนของเรานะครับ
คนนี้เก่งมากเลยนะคะคุณออฟ
จริงนะครับ
สุดท้ายเนี่ยไอ้หมิงก็จะโดนไล่ออกจากตำแหน่งรองหัวหน้าแผนก แล้วคนที่จะได้เป็นแทน ก็จะต้องเป็นพี่ชู
ขอบคุณนะครับ
ครับ งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
ครับ
คุณมิ้ง คุณทำบ้าอะไรเนี่ยฮะ
ท่านประธานครับ ผมอธิบายได้นะครับ ผมมั่นใจนะว่าผมเช็คไฟล์อย่างดี ส่วนในคลิปวิดีโอนั่นน่ะ ผมไม่รู้จริงๆนะครับ
คำว่าไม่รู้ มันควรเป็นคำตอบของรองหัวหน้าแผนกของคุณไหมคะ งานของคุณมันเป็นหน้าตาของบริษัท คุณควรตรวจเช็คให้ดีก่อนสิคะ ไม่ใช่สับเพร่า เอางานทุเรศทุเรศแบบนั้นมาให้ลูกค้าดูอะ
แต่ท่านประธานครับ ท่านประธานจะโทษผมคนเดียวไม่ได้นะครับ บางทีอาจจะมีคนมากลั่นแกล้งผมเพื่อจะเอาหน้าก็ได้
ฉันไม่สนหรอกนะคะว่าใครจะแกล้งใคร แต่งานของฉันต้องออกมาดีที่สุด เย็นนี้ฉันขอเรียกทุกคนประชุมด้วยนะคะ ฉันคิดว่าต้องมีการปรับเปลี่ยนตำแหน่ง ส่วนคุณนะคุณมิ้ง คุณควรพิจารณาตัวเองได้แล้วนะ ว่าเหมาะสมกับตำแหน่งนี้หรือเปล่า
ท่านประธานครับ ท่านประธาน
นี่พี่ชู รีบไปเลียแข้งเลียขาท่านประธานสิ ยังไงเนี่ยไอ้มิงมันก็จะต้องโดนปลดอยู่แล้ว แล้วพี่ชูเนี่ยก็จะได้ขึ้นไปเป็นรองหัวหน้าแผนกแทนมัน
ได้สิจ๊ะ ไปไป
จากผลงานของทุกคนที่ผ่านมา ก็คงจะทราบดีนะคะ ว่าจะมีการปรับเปลี่ยนตำแหน่ง เพราะบางที คนที่ได้รับตำแหน่งดีๆ อาจจะมีศักยภาพไม่มากพอก็ได้ค่ะ
ถ้ามันศักยภาพไม่ดีเนี่ย ท่านประธานก็ปลดมันออกเลยสิคะ อยู่ไปก็มีแต่ถ่วงความเจริญ เอาแต่อิจฉาเพื่อนจนทำให้บริษัทเดือดร้อน <laughs> คนแบบนี้เนี่ยท่านประธานต้องรีบกำจัดเลยนะคะ
ได้สิคะ ฉันจะกำจัดคนที่ถ่วงความเจริญของบริษัท แล้วก็ขี้อิจฉาไปให้ไกลเลยนะคะ คุณจ๋า คุณชู ฉันขอย้ายคุณสองคนไปเป็นพนักงานไลน์ผลิตที่ระยองนะคะ
เยี่ยมยอดระยองฮีฮะ พนักงานรายผลิตที่ระยอง
ได้ยังไงอะคะท่านประธาน คนที่โดนย้ายต้องเป็นไอ้มิงสิ
ก็คุณมิ้งเขาทำงานดีมาตลอด ทำไมฉันต้องย้ายเขาด้วยล่ะคะ คุณชูต่างหากที่คอยเสี้ยมให้พนักงานแตกคอกัน
นี่อาม แกโกรธอะไรฉันวะ ทำไมต้อง present งานตบหน้าฉันด้วย
ฉันเนี่ยนะที่โกรธแก ฉันอยากจะถามแกมากกว่า แกนั่นแหละ อิจฉาฉันทำไมวะ ฮะ นี่ แกยังเห็นฉันเป็นเพื่อนอยู่ไหม แกถึงได้เอานาฬิกาที่ฉันให้ กับเหล้ายาจีนไปทิ้งอ่ะ
นาฬิกากับเหล้าจีน ฉันไม่ได้เอาไปทิ้ง เมื่อคืนแกกับฉันเราเมาทั้งคู่ แล้วก็นอนที่ร้านอาหารไง แกก็รู้นี่
ไอ้มิง แกไม่ต้องมาโกหกหรอกนะ
ได้ ถ้าแกไม่เชื่อ งั้นเราไปดูกล้องวงจรปิดกัน
นี่ครับ
เฮ้ย นี่ทั้งหมดเป็นฝีมือของจ่าชูเหรอ
ฉันว่าแหละไอ้สองคนเนี่ย ปั่นหัวเรามาตลอด มันเร็วจริงๆฉันว่ามันอยากได้ตำแหน่งของแก เลยแต่งเรื่องขึ้นมาทำให้เราสองคนแตกแยกกันเนี่ย
เรื่องเนี้ย ต้องถึงหูท่านประธานนะ ถ้าไม่อย่างนั้นฉันแย่แน่
ไม่ต้องกลัวหรอกมิง ยังไงฉันไม่ปล่อยให้พวกมันทำแบบนี้กับแกแน่
คุณจ๋ากับคุณชูทำให้พนักงานเก่งๆของฉันต้องแตกคอกัน จนมีปัญหากับงาน ฉันไม่เก็บคุณสองคนไว้หรอกค่ะ
แต่ท่านประธานครับที่ผมทำเนี่ยก็เป็นเพราะท่านประธานนั่นแหละ ไอ้หมิงมันเพิ่งเข้ามาได้ปีเดียวเนี่ยมันก็มาทำงานตำแหน่งเดียวกับผมแล้ว ทั้งทั้งที่ผมกับจ๋าทำมาห้าปีแต่ก็อยู่ที่เดิมแล้วท่านประธานยังให้คนอย่างมันเลื่อนขั้นแล้วพอผมนี่มาก่อนนะท่านประธาน
ก็เพราะว่าคุณชูเป็นแบบนี้มาตลอดไงคะ งานการไม่เอาไหน ทำผิดบ้าง ถูกบ้าง ส่วนคุณจ๋า วันๆเอาแต่ยุ่งเรื่องชาวบ้าน คุณคิดเหรอคะ ว่าฉันจะเก็บคุณสองคนมาเป็นหัวหน้าคนอื่น อายุการทำงานมันไม่สำคัญเท่าศักยภาพหรอกนะคะ คนที่เหมาะสมกับตำแหน่งรองหัวหน้าแผนกก็คือคุณมิงเท่านั้น
ท่านประธาน
คุณจะยอมเก็บของแล้วออกไปดีๆ เพื่อพิจารณาตัวเอง หรือว่ายอมให้ฉันไล่ออกตอนนี้คะ
ก็ได้ ผมไประยองฮีก็ได้ แต่ท่านประธานจำไว้เลยนะถ้าพวกผมสองคนกลับมาเมื่อไหร่เนี่ย ผมจะลบคำสบประมาทของท่านประธานให้ดู ว่าพวกผมสองคนเนี่ยสามารถทำได้เหมือนกัน ไปจ่ายเก็บของ
พี่โชว์มันจะไปง่ายๆแบบนี้เหรอ
ก็เออดิวะ ยอมอดตายที่เชียงใหม่จะไปกินข้าวมันไก่ที่ระยองก็เลือกเอาไปละ
พี่โชว์
ฉันต้องขอโทษคุณมิ้งแล้วก็คุณอาร์มมากๆเลยนะคะ ที่เกือบลงโทษคนดีๆอย่างคุณสองคน แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะที่คุณสองคนเอาความจริงมาบอกฉันพร้อมกับคลิปจากกล้องวงจรปิดค่ะ
ไม่เป็นไรครับท่านประธาน ถ้าเป็นพวกเราสองคนต้องหลงกลแผนพวกมันสองคนแน่เลยครับ ยังไงขอบคุณท่านประธานมากเลยนะครับที่ยอมรับฟังผมทั้งๆที่ในตอนนั้นเนี่ยผมเหมือนคนผิด แบบนี้ครับผมกับอาร์มเราสองคนเลยภักดีกับท่านประธานมาตลอด
มิ้ง ฉันต้องขอโทษแกนะเว้ย ที่ฉันคิดว่าแกอิจฉาฉันอะ จนฉันต้องทำเรื่องแบบนั้นไป ฉันเป็นเพื่อนแกแท้ ฉันควรจะเชื่อแกดิวะฉันนี่แม่ง โคตรโง่เลยวะ
ไม่เป็นไรเพื่อน แต่ฉันอยากให้แกรู้ไว้นะ ว่ามิตรภาพของเราอะไรก็ตัดไม่ขาดไม่ว่าจะเป็นลาภยศหรือว่าฐานะและฉันอยากให้แกจำไว้ให้แม่นๆเลยนะ บนโลกนี้ฉันไม่เคยหวังอะไรจากแกเลยนอกจากสิ่งสิ่งเดียว แกรู้ไหมคืออะไร
หวังเลยวะ
หวังดีไอ้เพื่อน
ไอ้มิ้ง